คนเป็นพ่อเป็นแม่จงจำไว้นะ ถ้าอยากเลี้ยงลูกให้โตมาแล้วได้ดี พ่อแม่ต้องขี้เกียจทำ3เรื่องนี้ 1. พ่อแม่ต้องขี้เกียจช่วยลูกทำการบ้าน พ่อแม่สมัยนี้ส่วนมากจะกลัวลูกลำบาก และเลี้ยงลูกแบบตามใจมากเกินไป จนทำให้ลูกทำอะไรเองไม่เป็น เพราะฉะนั้นพ่อแม่ไม่ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยลูกมากเกินไป ให้เขาได้ทำอะไรเองบ้าง เขาจะได้คิดเป็น สอนให้เขาได้รู้ว่าเวลาไหนควรทำการบ้าน หรือเวลาไหนควรเล่น ไม่ใช่ว่าเห็นลูกเล่นก็ตามใจลูก และตัวเองก็ทำการบ้านให้ลูก จนทำให้ลูกไม่รู้จักโต พ่อแม่ควรมีหน้าที่ให้คำปรึกษา คอยพูดคุยกับลูก มากกว่าการที่จะลงมือทำแทนลูก และที่สำคัญเลยคือ หลังทำการบ้านเสร็จก็ต้องให้ลูกตรวจความเรียบร้อยด้วยว่าทำถูกแค่ไหน เพราะการที่เราให้ลูกได้ตรวจการบ้านด้วยตัวเอง มันจะฝึกให้เขาเป็นคนรอบคอบ และรู้ว่าอันไหนถูกหรือผิด และถ้าลูกแก้ไขปัญหานั้นไม่ได้จริงๆ พ่อแม่ก็ค่อยให้คำปรึกษาลูก การฝึกลูกแบบนี้จะทำให้ลูกพึ่งพาตัวเองได้ และมีอิสระทางความคิด 2. พ่อแม่ต้องไม่บ่นหรือพูดมาก แต่จงปล่อยให้ลูกเติบโตด้วยตัวเอง พ่อแม่หลายๆท่านอยากให้ลูกตั้งใจเรียน ก็เลยบ่นทั้งวันไม่ยอมหยุด พูดแล้วพูดอีก จนลูกไม่อยากฟัง ไม่ใส่ใจกับสิ่งที่พ่อแม่พูด การที่พ่อแม่ใช้วิธีนี้ มันอาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับลูกมากนัก เพราะมันจะทำให้เขาดื้อ ไม่เชื่อฟัง จงสอนลูกใหม่นะ สอนให้เขาเป็นคนรักษาคำพูด เช่น เขาบอกว่าเขาขอเล่น1ชั่วโมงนะ แล้วจะกลับไปทำการบ้าน เราก็ต้องพูดกับเขาไปว่าให้เล่นได้ แต่ลูกต้องรักษาคำพูดนะ ว่าหลังจาก1ชั่วโมงแล้ว ลูกจะกลับไปทำการบ้าน แล้วหลังจากนั้น1ชั่วโมงผ่านไป ถ้าเขายังไม่หยุด เราก็มาเตือนเขาว่า ไหนลูกบอกว่าหลังจาก1ชั่วโมงแล้วจะกลับไปทำการบ้านไง ทำไมตอนนี้ยังเล่นอยู่อีก ถ้าลูกทำแบบนี้จะไม่มีใครเชื่อถือคำพูดลูกนะ เพราะการที่พ่อแม่พูดแบบนี้ มันจะทำให้เขารู้สึกผิดไปเอง เพราะลูกๆทุกคนไม่มีใครชอบการบ่นของพ่อแม่หรอก พ่อแม่ที่ขี้เกียจไม่บ่นลูกทั้งวัน ใช้เหตุผลในการคุย มันจะทำให้ลูกเติบโตด้วยตัวเอง ในบางครั้งพ่อแม่ก็ควรปล่อยลูกบ้าง อย่าเข้าไปช่วยเหลือลูกทุกอย่าง เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีให้กับลูก 3. พ่อแม่ต้องขี้เกียจขยับมือ ถ้าเรื่องไหนที่ลูกสามารถทำเองได้ พ่อแม่ก็ไม่ควรเข้าไปช่วยลูก เช่น ถ้าห้องนอนของลูกไม่เป็นระเบียบ ก็ต้องบอกให้ลูกจัดการเอง ทำความสะอาดให้เรียบร้อย และถ้าในช่วงเปิดเรียน แล้วครูให้ห่อปกหนังสือ แต่ลูกทำไม่เป็น พ่อแม่ก็ควรทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างสักหนึ่งเล่ม แล้วหลังจากนั้นก็ควรปล่อยให้ลูกทำเอง ไม่ต้องไปขยับมือช่วยลูกห่อหนังสือ พ่อแม่แค่ชี้นิ้วบอกก็พอว่าต้องทำแบบไหน แม้ว่าลูกจะงอแงให้คุณห่อให้ ก็อย่าใจอ่อนเด็ดขาด เพราะเราต้องให้ลูกทำให้ได้ด้วยตัวเอง เพราะถ้าพ่อแม่ทำให้ตลอด ลูกก็จะไม่มีวันรู้ว่า การห่อปกหนังสือมันทำยังไง การที่พ่อแม่ไม่เคยขยันในการช่วยเหลือลูกในการทำสิ่งต่างๆ แต่ให้ลูกทำเองเพื่อจะได้พึ่งตัวเองเป็น ถือว่าเป็นการสร้างความรับผิดชอบให้กับลูกของเราไปในตัวด้วย